从前有一个王子，很想娶一位真正的公主为妻。กาลครั้งหนึ่ง มีเจ้าชายองค์หนึ่ง อยากแต่งงานกับเจ้าหญิงที่แท้จริง เพื่อมาเป็นภรรยาอย่างมาก王子几乎周游了全世界，但是总找不到真正的公主。เจ้าชายเดินทางไปเกือบทั่วโลก แต่ก็หาเจ้าหญิงที่แท้จริงไม่เจอ一天晚上，外面下起大雨，正在吃饭的国王一家听到了敲门声。ในคืนวันหนึ่ง ข้างนอกฝนตกหนักมาก ครอบครัวของพระราชาที่กำลังรับประทานอาหารได้ยินเสียงเคาะประตู当门打开后，只见一个浑身上下都已湿透，并自称是公主的姑娘走进来要求借宿。เมื่อเปิดประตูออกไป ได้พบผู้หนึ่งร่างกายเปียกโชกไปทั้งตัว และอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหญิง เดินเข้ามาขอพักค้างคืน为了搞清楚这是否是一位真正的公主，王后想到了一个检验的办法。เพื่อหาความชัดเจนว่านี่คือเจ้าหญิงที่แท้จริงใช่หรือไม่ พระราชินีได้คิดวิธีทดสอบขึ้นมา于是，王后在公主睡觉的床上放了一粒豌豆。ดังนั้น พระราชินีได้วางถั่วลันเตาไว้1 เม็ดบนเตียงที่ให้เจ้าหญิงนอน王后还让仆人在床上垫了很多层床绒被。พระราชินียังให้คนใช้เอาผ้านวมปูไว้บนเตียงอีกหลายๆชั้น第二天，公主说她昨夜睡在了一个硬东西上。大家听后确信她是位真正的公主。วันต่อมาเจ้าหญิงบอกว่าเมื่อคืนเขานอนบนสิ่งของที่แข็งอันหนึ่ง หลังจากทุกคนได้ยินต่างก็มั่นใจว่าเธอคือเจ้าหญิงที่แท้จริง 于是，在王后的见证下，王子向公主求婚成功。从此，他们过着幸福的生活。ดังนั้น ภายใต้พระราชินีซึ่งเป็นสักขีพยาน เจ้าชายได้ขอเจ้าหญิงแต่งงานสำเร็จ ตั้งแต่นั้นมา พวกเขาก็ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุข